ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับพามาอัปเดตงานช่างออสนะครับเสร็จแล้วนะครับผมนี่ดูด้านหน้านะครับผม ก็นี่นะครับด้านหน้านะครับผมอ่ากระจกเข้าเรียบร้อยสีเสร็จนะครับผมนี่นะครับก็ลายกระเบื้องนะครับ ก็จะเป็น ลายไม้นะครับ นี่นะครับบันไดสามขั้นนะครับผม แบบนี้เลยนะครับนี่มาดูด้านข้างนะครับ ก็ลักษณะงานที่เสร็จนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นไม้ฝานะครับ อ่าด้านล่างนะครับอย่างที่ว่านะครับเป็นเอ่อสีนะครับผมสีอ่าตัวนี้นะครับเป็นสีอ่าที่ทาเข้มๆด้านล่างนี่คือสีกันเปื้อนนะครับผมก็นี่ครับลักษณะงานถ้าเปื้อนแบบนี้นะครับเช็ดออกเลยนะครับนี่เช็ดออกเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับเขาถึงใช้สีเข้มนะครับไว้ข้างล่างนะครับด้านล่างนะครับ ก็เอามาตัดเสาด้วยเลยนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับงานช่างออสนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ อ่า นี่นะครับรอบนอกนะครับก็ด้านหลัง นะครับ ฝ้าไฟกระจกนะครับผมกระจกบานนี้น่าจะเป็นบานใหญ่นะครับ ก็ช่างกระจกก็รอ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 กระจกมาติดนะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่าด้านหลังนะครับโดยรวมนะครับ ก็แคะแซะแงะพามานะครับให้ดูนะครับ ว่า งานเสร็จของช่างออสนะครับเป็นยังไงนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับผม อันนี้คือท่อน้ำทิ้งนะครับผมท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่นะครับผมด้านข้างนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นี่นะครับส่วนท่อประปานี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าจะเดินเองนะครับก็เลยช่างออสก็จะต่อทิ้งไว้ให้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับผม นี่นะครับดูฝ้านะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็ด้านนอกจบเรียบร้อยไปดูข้างในนะครับอ่าเปิดเข้าประตูเลยนะครับนี่ช่างออสเปิดให้เลยนะครับก็พามาดูข้างในนะครับโอ้โหนะครับเลี่ยมเลยนะครับ กระเบื้องนะครับลายนี้นะครับอันนี้กระเบื้องปูกี่วันช่างออส
ห้าวันครับ
ห้าวันเนาะ นี่นะครับก็ดูเข้าดูในห้องเลยแล้วกัน
ติดไฟมอบด้วยเรียบร้อย
นะครับ นี่นะครับผมก็
อืมสองห้อง
สวยงามมากนะครับนี่ลักษณะจบๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังเอ่อยังเก็บเครื่องมือไปไม่หมดเลยนะครับนี่ครับ อ่าเครื่องมือยังอยู่เลยนะครับนี่นะครับประตู ประตูเป็นประตูไม้นะครับ นี่นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับด้านบนนะครับมีมอบด้วยนะครับ ก็อันนี้ไฟนะครับไฟกับประปานะครับก็เจ้าของบ้านนะครับบอกว่า ทำเองนะครับผมทำเองนะครับ ก็นี่นะครับนี่ห้องห้องใหญ่นะครับห้องโถงนะครับด้านหน้า นะครับ อันนี้คือช่อง service นะครับผม อันนี้คือช่อง service นะครับอ่าสามารถขึ้นไปดู บน ฝ้าได้นะครับว่าเดินสายไฟสายไฟหนูกัดหรืออะไรยังไงนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ นี่นะครับผมก็ ช่างออสนะครับก็เช็คงานเลยเช็คงานด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็อันนี้เป็นกระจกชา นะครับ นี่ครับเปิดได้ เปิดลื่นปิดลื่นเลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นมุ้งลวดด้านเดียว นะครับ นี่ครับด้านในก็ จบจบเลยนะครับนี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับมอบล่าง มอบบนนะครับ อ่านี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ก็สีอันนี้นะครับเป็นสีกึ่งเงานะครับผมสีกึ่งเงานะครับ ก็ด้านในครัวนะครับ เคาน์เตอร์นะครับผม หนึ่งสองสามสี่นะครับประมาณสี่เมตรนะครับเคาน์เตอร์ใช่ไหมช่าง
ใช่
นี่นะครับผมอ่ากระจกน่าจะรอกระจกก่อนนะครับกระจกบานใหญ่นะครับ นี่ครับผมข้างหลังนะครับบ้านข้างหลังนี่เป็น ประตูทางออกเผื่อจะไปปลูกคะน้าปลูกผักผักตบอะไรนะครับผมผักตบเออปลูกหรือเปล่าผักตบนะครับก็ข้างในนะครับห้องน้ำนะครับผมโอ้โห มีแสงสว่างพอนะครับพอเลย นะครับมีแสงสว่างพอนะครับนี่ครับก็ใช้สีกระเบื้องเป็นสีค้ำๆแบบนี้นะครับห้องน้ำจะไม่สกปรกจะไม่เปื้อนนะครับผมอ่าถึงเปื้อนก็ไม่เห็นนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับก็ใครนะครับที่เห็นนะครับ ตัวอย่างแบบนี้นะครับถือว่าดีนะครับก็เอาไปใช้ทำได้นะครับส่วนด้านนี้นะครับต้องมีมุ้งลวดด้วยนะครับถ้าไม่งั้นนะครับตอนนั่งถ่ายอยู่ยุงกัดตูดแน่นะครับ ก็น่าจะยังไม่มาแหละมุ้งลวดนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับช่างออสหลังนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับในการจ้างช่างออสมาทำนะครับหลังประมาณนี้ครับ
ก็ประมาณสองแสนห้า ห้านะครับ
ประมาณสองแสนห้านี่ค่าแรงอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่าแรงอย่างเดียว
นี่นะครับผมได้บ้านสวยๆแบบนี้เลยนะครับส่วนค่าของเจ้าของบ้านออกเองโอเคนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับผมก็จะเป็นบ้านสวยๆแบบนี้นะครับช่างออสนะครับก็ยังรับงานอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าขอเบอร์โทรด้วยนะครับเผื่อ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมของแคะแซะแงะติดต่อมาก็แล้วกันนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกครับ
นี่นะครับผมก็งานกำแพงหรือว่างานใกล้ๆนะครับจังหวัดใกล้เคียงเนาะช่างเนาะ
ครับผม
นะครับผมไปได้ก็ไปนะครับผมก็ติดต่อมาก็แล้วกันนะครับนี่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากก็แล้วกันนะครับว่าช่างออสนะครับทำบ้านหลังนี้จบแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมี เอฟ ซี ถามมานะครับเห็นไปถามช่างออสว่าเออเสร็จหรือยังบ้านหลังนี้ทำไมไม่ตอบทำไมไม่ให้ดูเลยนะครับพามาดูแล้วนะครับผมพามาพร้อมกับช่างออสตัวเป็นๆเลยนะครับผมชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ